คันก็ยังตึงๆเลยนะสำหรับคนที่ชอบคันแข็งๆนะครับผม ก็จัดได้นะครับกับเจ้าตัวนี้นะ Titan H ห้าสิบห้า เพิ่งเข้ามาเติมเลยนะ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแอดมินลิมนะครับผมวันนี้นะครับคันตกกุ้งของไททันนะครับเข้ามาเติมกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมกับเจ้า TITAN H ห้าสิบห้า นะครับผมตัวนี้นะครับจะมาในโทนอย่างนี้เลย สีดำแดงนะครับผม ดำสีเงินนะ กล่องภายนอกเขาจะประมาณนี้นะตัวนี้จะทำมาระยะเดียวนะครับคือระยะเมตรแปดนะร้อยแปดสิบเซนนะครับผมก็คือคันน้ำคันเขานะครับน้ำหนักจะอยู่ที่สี่สิบเจ็ดกรัมนะครับผมทำมาระยะเดียว หนึ่งจุดแปด เมตรนะเป็น weight M ด้วยนะนี่เขาระบุ weight ไว้ด้วยนะตัวนี้ ก็ค่อนข้างจะตึงนะครับผมตัวนี้ weight M มาเดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับตัวนี้ก็จะมีซองมาให้ด้วยนะครับผมเป็นซองสีส้มแบบนี้นะ อย่างนี้เลยเป็นซองสีส้มประมาณนี้มีโลโก้ไททันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูคันกัน ตัวคันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมด้ามเขาเนี่ยจะเป็นด้ามเต็มนะไม่มีการเจาะนะ แกะให้ดูเขาจะพันมาเพื่อที่ว่ากันพวก รอยขนแมวอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าตัวด้ามเขาเนี่ยมันจะเป็นอ่า เป็นอลูวัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับ ประมาณนี้เลย แต่ก็จะมีลวดลายนิดหน่อยนะตัวนี้ ประมาณนี้เป็นด้ามเต็มไม่มีการเจาะแล้วก็สามารถถอดได้ที่ตรงตูดนะครับจุดหนึ่งแต่จะเป็นตัวพลาสติกครับ สีดำแบบนี้เลย แล้วก็แบงค์คันก็จะเป็นสีอย่างนี้สีเหมือนแบบว่า กากเพชรนะครับเป็นดำกากเพชรอืม ตัดกับสีแดงนะครับผมตรงนี้ก็จะมีโลโก้ไททันแบบนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็น weight M นะครับผมก็จะเขียนไว้เลยนะว่าเป็น weight M ตรงปลายมีคำว่า Special แล้วก็ตรงนี้ก็วัสดุปลายเนี่ยเป็นตัวอลูมิเนียมนะครับผมเป็นโลหะนะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน ตัวปลายตัวนี้ก็เป็นปลายแบริ่งมาแล้วนะครับผม ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดู action คันกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคันสไลด์สี่ท่อนนะครับผมระหว่าง blank เขาก็จะตัดด้วยสีแดงแบบนี้นะ
Wow.
อันนี้จะเป็นท่อนที่สามนะครับผมท่อนที่หนึ่งท่อนที่สองจะเป็นสีดำนะครับผม เรามาดู action คันกันนะ ตัวนี้ก็จะเป็น weight M นะครับผมก็จะเหมาะกับพวกคนที่ชอบแบบว่าเน้นสายแข่งขันนะครับหรือว่า เน้นเก็บกุ้งไวๆนะครับประมาณนี้คันเขาจะไม่ค่อยลงนะจากที่ดูเนี่ยลงแค่ประมาณท่อนหนึ่งกับท่อนสองเองนะครับผมประมาณนี้เลย คันก็ยังตึงๆเลยนะสำหรับคนที่ชอบคันแข็งๆนะครับผม ก็จัดได้นะครับกับเจ้าตัวนี้นะ TITAN H ห้าสิบห้า เพิ่งเข้ามาเติมเลยนะ ประมาณนี้ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับเจ้าคันตกกุ้งนะครับ TITAN H ห้าสิบห้า ครับผมจิ้มในตะกร้าได้นะครับหรือว่าหน้าร้าน Thefisher ก็ได้นะครับขอบคุณมากครับ